สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นชื่อรุ่นจำปีเก้าอารามเมืองแม่กลองนะครับผมก็ เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะครับผมก็ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ชนวนกระไหลเงินลงยาเขียวนะครับหน้ากากกระไหลนาคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับลงยาเขียวนะครับผม หลายๆท่านก็อาจจะชมลงยาสีแดงไปแล้วลงยาสีน้ำเงินไปแล้วก็ตอนนี้ก็มาดูลงยาสีเขียวกันบ้างนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับก็คือ สวยทะลุถุงเลยนะครับถุงที่ใส่มานะครับก็อันนี้ก็เป็นถุงซิปสำหรับชุดกรรมการก็จะเป็นถุงซิปใส่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกัน ด้านในว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ ในกล่องนี้นะครับก็จะ ในชุดกรรมการก็จะใส่กล่องที่เป็นกล่องใส่สามเหรียญแพ็คสามเหรียญมาอีกทีนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับกระไหลเงินนะครับผมก็ เป็นกระไหลเงินทั้งเหรียญนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ลงยาก็จะเป็นลงยาสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็หน้ากากก็จะเป็นกระไหลนาคนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็พุทธาภิเษกตลอดไตรมาสนะครับช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ช่วงเข้าพรรษานั่นเองนะครับก็ พร้อมกับรุ่นจำปีบุญอีสานนั่นเองนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่จัดสร้างเพื่อที่จะทอดกฐินนะครับในการทำบุญเก้าวัดนะครับผมก็ มีวัดที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จำนวนห้าวัดด้วยกันนะครับผมแล้วก็วัดที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับก็สี่วัดแล้วก็มีโรงเรียนวัดบางกระพร้อมนะครับก็เป็น สร้างแหล่งเรียนรู้บ้านดินนะครับแล้วก็ซ่อมอาคารที่ชำรุดนะครับของโรงเรียนนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญเก้าวัดอีก ละกันนะครับเพราะว่าถือง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า เราบูชาเหรียญรุ่นนี้ ทางวัดก็ได้ปัจจัยนะครับในการที่จะไป ทำบุญให้กับเก้าวัดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อที่มีความสวยงามมากๆนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับก็ นี่นะครับกระไหลเงินนะครับเป็นเหรียญห่วงตันแบบนี้เลยนะครับลักษณะห่วงก็จะ มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ รุ่นนี้นะครับเก้าอารามเนี่ยจะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ทำขอบลายเป็นกระหนกขาสิงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงมุมนะครับก็จะมีทำมุมเอียงนะครับผม ก็คือรอบเหรียญเลยนะครับก็คือ ทำมุมเอียงนะครับขอบเหรียญนะครับทำมุมเอียง รอบเหรียญเลยนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะดูเข้มขลังแล้วก็ดุดันนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ มันเป็นหน้ากากนะครับที่เราเห็นนะครับการประกบลงไปของเหรียญนะครับผม นี่นะครับ นี่เลยสวยงามนะครับเป็นหน้ากากกระไหลนาคแบบนี้นะครับลวดลายขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลวดลายด้านล่างมีความสวยงามมากๆนะครับลายพุทธศิลป์เลยนะครับผมเนี่ยนะครับด้านล่างของฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่ ทำ กระไหล่ตรงด้านล่างไม่มีนะครับผมก็คือ ลงยานะครับลงยาไม่มีด้านล่างนะครับก็คือมีแต่ตรง ตั้งแต่บริเวณเท้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นไปนะครับนี่นะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเหรียญมันก็จะลักษณะเหมือน เหมือนเพชรเลยอ่ะเหมือนเพชรเอามาล้อมกรอบเหรียญไว้อะ เหรียญนี้นะครับแค่เรา เลี่ยมใสๆนะครับเหรียญก็สวยนะครับเพราะว่า กรอบนะครับก็จะ มีความลงตัวอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำให้เหรียญนั้นมีความดูเด่นมากๆนะครับผมแค่เลี่ยมใสๆก็สวยแล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ อักขระเลขยันต์นะครับข้างหลังนะครับผมก็ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของอักขระเลขยันต์สำหรับรุ่นจำปีเก้าอารามนะครับผม ก็ด้านบนก็จะเป็นชื่อรุ่นก่อนนะครับเจริญมั่นคงดีตลอดกาลนะครับแล้วก็ มียันพุทธซ้อนนะครับประทับอยู่ตรงด้านบนของเหรียญแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเหลงตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาก็จะต่อคำว่ากรรมการนะครับ แล้วก็ตรงยันตรงกลางนะครับก็จะเป็น สุดยอดของยันโสรสมงคลตรีนิสิงเหนะครับก็คือนำยันตรีนิสิงเหมาล้อมรอบยันโสรสมงคลนะครับก็ซึ่งหลวงพ่ออิฐท่านเป็นผู้ออกแบบในการวางอักขระเลขยันนะครับแล้วก็อักขระเลขยันที่อยู่รอบนอกนะครับก็เป็น อักขระยันของอาวุธนะครับอาวุธขององค์เทพต่างๆนะครับผมก็หนึ่งในนั้นก็จะมีอาวุธของ องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับผม นี่นะครับด้านล่างก็จะเป็น เป็นชื่อวัดนะครับวัดจุฬามณีนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผู้สร้างนะครับผมแล้วก็ ที่ระลึกบูรณะเก้าอารามสองห้าหกสามนั่นเองนะครับผม แล้วก็การตอกโค้ดเหรียญนะครับก็จะตอกไว้ตรงใต้อักขระยันต์นะครับผม ก็เนื้อกรรมการนะครับเป็นการตอกโค้ดนะครับ เป็นการตอกโค้ดไม่ได้เป็นการเลเซอร์นะครับ ก็เพราะว่าชุดกรรมการก็สร้างเพียง สองพัน ชุดแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยทำให้การต่อโค้ดนั้นสามารถทำได้นะครับเพราะว่าจำนวนไม่มากนะครับผม นี่นะครับด้านข้างเหรียญก็คือจุดที่สูงที่สุดนะครับก็จะเป็นบริเวณปลายกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผม หันมาดูด้านหน้านะครับผมก็จะ เหรียญจะมีความสวยงามนะครับสำหรับใครที่ชอบสีเขียวนะครับถูกโฉลกกับสีเขียวผมก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับราคาไม่แรงนะครับผมตอนนี้ นี่ครับสีเขียววิบวับวิบวับเลยนะครับก็สำหรับรุ่นเก้าอารามนะครับก็ลงยาสีเขียวก็จะมีแค่ในชุดกรรมการนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับก็ไม่มีลงยาสีเขียวนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบสีเขียวก็ต้อง นี่นะครับจัดไปเลยนะครับเหรียญนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าทั้งได้บุญทั้งได้เหรียญสวยๆงามๆแล้วก็เหรียญที่ มีพุทธคุณเข้มขลังนะครับ ไปไว้บูชากันนะครับนี่นะครับสังเกตเนื่องจากเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับก็เลยทำให้ผิวนั้น ค่อนข้างเงามากๆนะครับเมื่อโดนแสงนะครับนี่นะครับแสง แล้วก็ผิวนะครับมีความ เรียบนะครับเรียบแล้วก็เนียนมากๆนะครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของเหรียญ ที่ทางวัดจุฬามณีสร้างนะครับก็คือ จะมีการปั๊มออกมาแล้วมีความ เงาสวยงามมากๆนะครับก็คือพื้นผิวของเหรียญนะมีความ เรียบมากๆครับเรียบเนียนแล้วก็เงามากๆนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยสวยงามสวยงามสวยงามมากๆนะครับ สวยงาม นี่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมอีกเหรียญหนึ่งที่ ถือได้ว่าอยากจะแนะนำให้ทุกท่านมีไว้บูชากันนะครับผมสำหรับสีเขียวนะครับใครชอบสีเขียวก็แนะนำเหรียญนี้เลยนะครับผมก็ ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันนะครับผมก็สร้างไม่เยอะนะครับเพียง สองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับเหรียญ ลงยาเขียวนะครับเนื่องจากชุดกรรมการสร้างเพียง สองพัน ชุดนะครับเหรียญนี้ก็เลยมีแค่ สองพัน เหรียญนั่นเองนะครับผมใครที่อยากมีไว้บูชาก็เช่าหาบูชากันได้นะครับผมก็ เหรียญดีๆแบบนี้ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านมีไว้บูชากันนะครับก็ อยากฝากกดติดตามกันไว้นะครับผมผมก็จะนำคลิป รีวิวเหรียญสวยๆงามๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ แล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับการ เผยแผ่ความรู้นะครับในการจัดสร้างเหรียญแต่ละรุ่นนะครับผมเพื่อให้ วันข้างหน้านะครับเราสามารถกลับมาย้อนดูได้นะครับบางทีเหรียญสร้างมาหลายรุ่นนะครับเราก็จำไม่หมดนะครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็ผมก็จำไม่หมดนะครับผมก็เลยต้องทำ ทำสื่อออกมาเพื่อที่จะให้เราสามารถย้อนไปดูได้นะครับในวันข้างหน้านะครับถ้าเราแบบ อยากรู้ข้อมูลจริงๆนะครับก็สามารถย้อนมาดูกันได้เพื่อที่จะ ได้ข้อมูลที่ตรงแล้วก็ถูกต้องนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกดซับกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมแจ็คก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ